อาจารย์เมย คืนไปแล้ว
คืนอาจารย์เมยไปแล้ว
อะไรนะคะ
คืนอาจารย์เมยไปแล้ว
คืนไปหมดแล้ว อ๋อ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามารื้อฟื้นกันใหม่ แต่ว่าคิดว่าต้องผ่านมาหูผ่านตามาบ้างแหละนะคะ ทีนี้เนาะตัวของหุ้น การประเมินมูลค่าตราสารทุนเนาะ หรือว่าการประเมินมูลค่าพวกหุ้นสามัญนะคะ วันนี้สิ่งที่ ในแบบจำลองการประเมินมูลค่าหุ้นสามัญเนี่ย เอาหุ้นสามัญก่อนเนาะ หรือเราเรียกว่า common stock นะคะ หุ้นสามัญ การประเมินมูลค่าหุ้นสามัญเนี่ย มันมีวิธีการประเมินเนี่ยอยู่ 4 วิธีหลัก แต่ว่ามันก็จะเยอะไปนะคะ ถ้าเกิดว่าเอามาเรียนในวิชานี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในวิชานี้เดี๋ยวเราจะเอาเฉพาะแบบจำลองที่สำคัญเนาะ จาก 4 เนี่ยเราจะเหลือ 3 นะคะ เหลือ 3 นะคะ อันแรกเลยนะคะ dividend เนาะ อันนี้ก็คือ ประเมินจากเงินปันผลเนาะ อันที่ 2 ประเมินจาก free cash flow ก็คือกระแสเงินสดอิสระ มันมีคำว่าอิสระต่อท้าย มันไม่ใช่กระแสเงินสดอิสระเฉยมันไม่ใช่กระแสเงินสดเฉยๆ มันต้องมีคำว่าอิสระต่อ เพราะว่าคำว่าอิสระเนี่ยมันคือเหมือน บริษัทอะ ต้องสามารถเอาไปใช้ได้จริงๆอะนะคะ มันมีตัวภาระบางอย่างที่ต้องจ่ายก่อน อย่างเช่น ภาษี ใช่ไหม คือเพราะฉะนั้นเนี่ยกำไรสุทธิอ่ะไม่ใช่แปลว่าเราได้เราตัวกำไรเนี่ยนะคะไม่ใช่หมายความว่าเราใช้ได้ทั้งหมดเนาะมันต้องมีแบบ หลังหักภาษี แล้วก็พวกจ่ายให้กับพวกตราสารหนี้อ่ะจ่ายพวกดอกเบี้ย จ่ายพวกอะไรอีกนะจ่ายชำระตราสารหนี้คืนอย่างเงี้ย อันนั้นอ่ะคือหลังจากหักพวกสิ่งที่ต้องจ่ายอ่ะมันถึงจะเป็นกระแสเงินสดอิสระ ซึ่งไอ้กระแสเงินสดอิสระเนี่ยแปลว่า ผู้ถือหุ้นจะใช้ได้ มันเป็นของผู้ถือหุ้น นะคะ มันจะเป็นตัวของผู้ถือหุ้นนั่นเอง ทีเนี้ยกระแสเงินสดอิสระเนี้ยมันก็เลยเป็นที่มาว่าต้องมีการจ่ายพวกภาระผูกพันอะไรต่างๆก่อนนะคะ หรืออีกอันนึงเขาเรียกว่า หรืออีกแบบจำลองหนึ่งก็คือ Market Multiple นะคะ อันเนี้ยเราอาจจะไม่ได้มีเวลาไปลงรายละเอียดหรอก แต่จะว่าจะให้รู้คอนเซ็ปต์นะคะ ถ้าเกิดแปลเป็นไทยอ่ะเขาจะเรียกนิยมเรียกว่าวิธีสหสัมพัทธ์ วิธีนี้มันเป็นวิธีที่ค่อนข้างง่าย นะคะ ไม่ได้ต้องไปแบบประเมินอะไรซับซ้อน นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมานำเสนอกัน สำหรับตัวการประเมินมูลค่า เนี่ยนะคะ วันนี้ก็จะมีทั้งหุ้นสามัญหรือเราเรียกว่า common stock กับอีกอันนึงก็คือหุ้นบุริมสิทธิ์หรือว่า prefer stock นะคะ ก็เดี๋ยวค่อยไปดูความแตกต่างกันก็ได้นะคะ ตัวหุ้นสามัญเนี่ยจะนิยมในการประเมินมูลค่ามากกว่า เนื่องจากว่าจำนวนหุ้นมันจะเยอะกว่านะคะ แต่หุ้นบุริมสิทธิ์เนี่ยจำนวนหุ้นเนี่ยของแต่ละบริษัทมันจะค่อนข้างน้อย เพราะว่ามันมีเงื่อนไขบางอย่างที่บริษัทอะมีภาระที่ต้องจ่ายก็เลยเขาก็เลยไม่ค่อยนิยมออกกันนะคะ เราก็เลยจะเห็นว่าในทุกปีอะเขาต้องจัดการประชุมวิสามัญ การประชุมหุ้นสามัญประจำปีใช่ไหมเขาเขียนเลยว่าผู้ถือหุ้นสามัญประจำปี ก็คือเฉพาะผู้ถือหุ้นสามัญนั่นเองนะคะ จะไม่ได้รวมพวกหุ้นบุริมสิทธิ์นั่นเอง นะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูว่าทำไม ทีนี้ต่อมานะคะ ตอนนี้เราจะประเมินหุ้นสามัญกันก่อนเนาะหรือ common stock นะคะ ตัว common stock เนี่ย ในการประเมินมูลค่าเนี่ยนะคะ มันประเมิน ด้วยได้ด้วย 2 วิธีใหญ่ๆ วิธีแรกก็คือ free cash flow ใช่ไหม FCF มันย่อมาจาก free cash flow หรือว่าแปลเป็นไทยคือกระแสเงินสด อิสระ นะคะ อันนี้ก็คืออันบนสุดเลยสีฟ้าก็คือวิธีกระแสเงินสดอิสระ แล้วก็ตัวล่าง สีฟ้าล่างสุดตัว D มันย่อมาจาก dividend หรือว่า เงินปันผล วิธีที่คิดง่ายกว่าเนี่ยก็คือวิธีคิดลดเงินปันผลหรือว่า dividend นะคะ ก็คือวิธีคิดลดเงินปันผล อีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คือ free cash flow ก็คือคิดลดกระแสเงินสดอิสระ นั่นเอง วิธีของคิดลดกระแสเงินสดอิสระเนี่ยมันจะยากกว่า เพราะว่ามันต้องไปเปิดงบการเงินดู นะคะ มันต้องใช้ข้อมูลจากงบการเงิน ทีเนี้ยมันก็เลยอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการประเมินมูลค่า ถ้าเกิดว่าบริษัทนั้นเป็นบริษัทที่จ่ายเงินปันผลอยู่แล้วอ่ะเขาก็เลยจะนิยมวิธีข้างล่าง ก็คือไปเอาเงินปันผลน่ะมาคิดลด กระแสเงินสด ไปเอาเงินปันผลน่ะมาคิดลดนะคะ เราจะเจอคำว่าคิดลดอีกแล้ว เพราะว่าหลักการอ่ะมันคือจากสูตรของเรา เรามีสูตรหลักๆในการประเมินมูลค่า อยู่อันเดียวก็คือ PV ใช่ไหม เท่ากับ FV หารด้วย1บวก R ยกกำลัง N ก็คือมาจากสูตรนี้แหละ แต่กระแสเงินสดในอนาคตอะนะคะ มันอาจจะคิดได้จากเงินปันผลที่คาดว่าจะได้รับในอนาคตก็ได้ หรือคิดจากกระแสเงินสดอิสระที่คาดว่าจะได้รับในอนาคตก็ได้ เพราะว่า keyword มันคือ future value future value หรือมูลค่าอนาคตอะมันมาจากกระแสเงินสดอะไรก็ได้นะคะ เงินปันผลก็คือกระแสเงินสดที่ผู้ถือหุ้นจะคาดว่าจะได้รับในอนาคตเหมือนกัน ส่วนกระแสเงินสดอิสระก็เป็นกระแสเงินสดที่ผู้ถือหุ้นคาดว่าจะใช้ได้ในอนาคตเหมือนกัน เราก็เลยทำได้ทั้งสองแบบ มันอยู่ที่ว่าในชีวิตจริงอะโบรกเกอร์อะเขามีข้อมูลอะไร คือที่ไฟแนนซ์อะมันต้องมีแบบจำลองหลาย ๆ อันอะเพราะว่ามันไม่ได้หมายความว่าเราสามารถมีข้อมูลได้ทุกอย่าง มันเป็นเหตุการณ์ในอนาคตอะเหตุการณ์ในอนาคตคือมันเป็นการคาดการณ์ การคาดการณ์อะมันอยู่ที่ว่าเราเอาอะไรมาคาดการณ์ได้ เพราะฉะนั้นอะในทางการเงินอะมันเลยต้องมีแบบจำลองหลาย ๆ อย่าง เพื่อให้มาเลือกใช้ได้นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสองอันเนาะนะคะสองอันเนี้ยมันจะต่างกันนิดนึงนะคะ คือมันต่างกันที่ตัวตั้งกับตัวหาร ตัวหารน่ะมันถ้าเป็น dividend น่ะเขาจะใช้ RS S มันย่อมาจากสต็อกเนาะก็คืออัตราคิดลดนะคะของหุ้นนั่นเอง เราก็ไปดูเฉพาะอัตราคิดลดของผู้ถือหุ้น หรืออัตราผลตอบแทนที่ผู้ถือหุ้นต้องการนะคะ ส่วนตัวกระแสเงินสดอิสระกรอบสีฟ้าด้านบนน่ะมันมาจาก WACC
ครับ
ถ้าครั้งที่แล้วอ่ะยังพอจำได้
Weight average อืม
มันคืออะไรนะ
ค่า
ต้นทุนถัว
ต้นตัวต้นทุนถัวเฉลี่ยครับ
เฉลี่ย ถ่วงน้ำหนักใช่ไหม
อื ม
นะคะ ต้นทุนถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนัก คือกระแสเงินสดอิสระเนี่ย ถ้าเขาไม่ได้แยกเนาะถ้ามันเป็นโมเดลที่ซับซ้อนกว่านี้ มันจะแยกเลยว่ามันเป็นกระแสเงินสดอิสระที่ผู้ถือหุ้นใช้ได้ หรือกระแสเงินสดอิสระที่ผู้ถือตราสารหนี้ใช้ได้นะคะ ทีเนี้ยไอตัวหารน่ะมันต้องสอดคล้องกับตัวตั้ง
อืม
นะคะ เราจะเห็นว่า dividend เนี่ย ตัวล่างอ่ะ dividend เนี่ยผู้ที่จะได้รับ dividend หรือเงินปันผล ก็คือเฉพาะผู้ถือหุ้นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตัวหารน่ะมันก็จะต้องเป็นอัตราผลตอบแทน เฉพาะที่ผู้ถือหุ้นต้องการ ส่วนถ้าเป็นกรอบสีฟ้าด้านบนเนี่ยที่เราใช้กระแสเงินสดอิสระเนี่ย เนื่องจากว่าในหนังสืออันเนี้ยเขาไม่ได้แยกว่ามันเป็นกระแสเงินสดอิสระของผู้ถือหุ้น หรือว่าของผู้ถือตราสารหนี้ ถ้าเขาไม่ได้แยกอ่ะก็คือมันรวมกัน
อืม
ถ้ามันรวมกันน่ะก็คือ กระแสเงินสดอิสระทั้งหมด ซึ่งผู้ถือหุ้นก็ใช้ได้ ผู้ถือตราสารหนี้ก็ใช้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวหารมันต้องสอดคล้องกัน เขาก็เลยเป็นใช้เป็นต้นทุนถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนัก ซึ่งเราอ่ะน่าจะได้เรียนกัน ในวันที่ 29 นะคะ คำว่าต้นทุนถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักอ่ะเหมือนคราวก่อนอ่ะเคยเกริ่นไปบ้างแล้ว ว่า กิจการเนี่ยเขาใช้เงินทุนได้จากสองส่วน ส่วนแรกก็คือ debt ใช่ไหมคะ ก็คือหนี้ กับอีกส่วนหนึ่งก็คือ equity หรือส่วนของเจ้าของ ซึ่ง สัดส่วนน่ะที่ใช้เท่าไหร่อ่ะค่อยเอามาถ่วงน้ำหนัก กลายเป็นต้นทุนถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนัก ซึ่งมันจะต้องสอดคล้องกับ free cash flow หรือว่ากระแสเงินสดอิสระ เนื่องจากว่ามันเป็นกระแสเงินสดของทั้งกิจการ ตัวหารเนาะมันก็ต้องเป็นของทั้งกิจการเช่นกันนะคะ มันก็เลยใช้ WACC หรือว่า Weighted Average Cost of Capital นะคะ เดี๋ยวเราค่อยๆไปดูกันนะคะ อันนี้ยังไม่ต้องซีเรียส เดี๋ยวพอเราไปเห็นแต่ละโมเดลอ่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าใจมากยิ่งขึ้น
ใน chapter 9
ไม่แน่ใจมีใครเคยเรียนมาบ้างแล้วไหมเอ่ย ยังเนาะ
ยังครับ
นะคะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ การเป็นผู้ถือหุ้นสามัญเนี่ย สิ่งแรกเลยเนี่ยนะคะ หลาย ๆ ท่านในนี้น่าจะมีหุ้นในพอร์ตอยู่เนาะ เคยไปประชุมผู้ถือหุ้นสามัญไหมคะ ไม่เนาะ นะคะ ส่วนใหญ่เราก็ไม่ค่อยไปประชุมกันหรอก เราก็รอรับเงินปันผล
อืม
กับขายทำกำไร
ไปทานของฟรี
อะไรนะคะ
<laughs> ส่วนใหญ่ไปฟัง เขาวิสัยทัศน์พวกไอ้พวก AOT เงี้ย non oil ไม่ไอ non air อะไรเงี้ย
ค่ะ อ่า
ว่าแนวทางเขาเป็นยังไงแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับ
ใช่เขาไม่ค่อยเข้ากันหรอก เพราะว่าคือ
ไม่ค่อยเข้า
จำนวนหุ้นเรามันไม่ได้เยอะมากอะ
รู้นิดนิดเดียวเองด้วยใช่
นอกจากคนที่เขาถือเป็น10 ล้านหุ้นอย่างเงี้ยเขาเข้า
ใช่
เพราะว่า
ครับเขามีส่วนได้ส่วนเสีย
หนึ่งหุ้นเท่ากับหนึ่งเสียงใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าหุ้นเยอะมันก็คือเสียงเยอะอะนะคะ
ใช่
ทีเนี้ยมันก็เลยมีผลกับการกำหนดทิศทางนโยบาย แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้มีหุ้นแบบเยอะขนาดนั้นส่วนใหญ่
เขาไม่ได้เข้า
เราก็จะไม่ค่อยได้เข้ากันเป็นเรื่องปกตินะคะ การเป็นผู้ถือหุ้นสามัญเนี่ย มันแสดงความเป็นเจ้าของหรือว่า ownership นะคะ ownership เนาะ กับอีกอันนึงนะคะก็คือ มัน การเป็นเจ้าของเนี่ยมันสามารถ มันคือการควบคุมนั่นเอง เราควบคุมจากอะไร เราควบคุมจากการออกเสียง
โหวตออกเสียงครับ
โหวตออกเสียงนั่นแหละนะคะ
ใช่ครับ
เราออกเสียงอะไรได้บ้าง ผู้ถือหุ้นเนี่ยเราไม่ได้เป็นคนไปบริหารเอง แต่เราเนี่ยจะเลือก Director หรือบางครั้งเราก็อาจจะเรียกว่า Board of Director เนาะ หรือแปลเป็นไทยก็คือคณะกรรมการ บริหาร บริษัทนะคะ ซึ่งคณะกรรมการบริหารบริษัทเนี่ยจะเป็นคน เลือก ผู้บริหาร ในที่เนี้ยก็คือ CEO CFO อะไรต่างๆอะนะคะ ในความเป็นจริงอ่ะด้วยความที่บริษัทในตลาดหลักทรัพย์อ่ะมันมีผู้ถือหุ้นเยอะมาก มันไม่สามารถที่จะไปบริหารเองได้ เขาก็เลยต้องเลือกคณะกรรมการบริหาร คณะกรรมการบริหารเนี่ยเปรียบเสมือนตัวแทน หรือเราเรียกว่าเอเจนต์ นะคะ หรือเราเรียกว่าเอเจนต์นั่นเองที่เป็นคนคอย ไปจ้างเนาะหรือว่าไปเลือกผู้บริหาร CEO มาบริหารงานให้เรา ในความเป็นจริงเนี่ยก็คือ หน้าที่ของ CEO อ่ะเขาต้อง maximize stock price ก็คือ ทำให้ราคาหุ้น สูงสุด ถ้าราคาหุ้นสูงสุดแปลว่าอะไรคะ แปลว่า เจ้าของ ก็ มีมูลค่าสูงขึ้นใช่ไหม บริษัทมีมูลค่าสูงขึ้น เจ้าของก็
ทรัพย์สิน
มีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ
asset เพิ่มขึ้นครับผม
นั่นเอง
ตามมูลค่าทรัพย์สินที่เขาคุณถือไว้
ที่มาก็เลยเป็นที่มาว่าทำไม CEO ต้อง maximize stock price ก็คือทำให้ราคาสูงสุดนั่นเอง เพื่อผลประโยชน์ของผู้ถือหุ้น
เนี่ยเจนเซ่นหวง
นะคะ
พันล้านหุ้น นิดหน่อย
ทีนี้ต่อมา หุ้นเนี่ยมันมีคลาสด้วย
มีลูกก็โอนมาให้
นะคะ
ได้
Classify stock หุ้นมันมีคลาส คือในอเมริกาเนี่ยจะมีเยอะหน่อย จะมีคลาส A คลาส B คลาส C อย่างเงี้ย มีใครเคยซื้อหุ้น Google ไหม
เคยครับ
เคยเนาะ มันมีสอง symbol นะ มีสองสัญลักษณ์มันมี
ใช่ครับต้องดูดีๆครับ
G O O G L กับ
G O A O O G เฉย
G O O G เฉยๆนะคะ อันนี้คือคลาสที่ต่างกัน มันต่างกันไงรู้ไหมคะ
อืม เหมือนกับไอตัวของ Berkshire ก็เหมือนกัน Berkshire ก็เหมือนกันก็จะมี A B อะไรเงี้ย
อ่า
มันเหมือนกับว่า ตัว A มันจะสูงกว่าหรือยังไงเนี่ยฮะอัต่ราทดหรืออะไรคือส่วนมันจะสูงกว่าเช่น
ใช
Berkshire A ก็จะสูงกว่าหนึ่งหุ้นก็ประมาณหนึ่งประมาณเป็นแสนเหรียญเลย
เออใช่
<laughs> สูงมากคือใครจะไปซื้อซื้อไม่ได้
ซื้อใช่ซื้อไม่ได้
เพราะมูลค่ามันจะสูงขึ้น20-30 ปีเขาโอ้โหจาก par ที่10มาเป็นแสนเหรียญใคร
เป็นแสนเหรียญเนาะถ้าเรามี
และใครจะไปซื้อแล้ว minimum value เขาต้องหนึ่งหุ้น
ใช่รวยเลยอ่ะถ้าใครถือไว้ตั้งแต่สมัยก่อนอ่ะ
ใครจะเอาเงิน 100,000 เหรียญไปซื้อหนึ่งหุ้น
Google เนี่ยก็คือเบราว์เซอร์ที่เราใช้อ่ะนะคะมันมี GOO อาจารย์เคยซื้อไว้นะคะ GOOGL กับ GOOG มันต่างกันที่ถ้า GOOGL เนี่ยมันมีสิทธิ์ออกเสียง
อ๋อมีสิทธิ์ออกเสียงครับมีสิทธิ์ออกเสียง
แต่ GOOG อ่ะมันไม่มีสิทธิ์ออกเสียง
ครับ เออ
ทีเนี้ยไอ้ GOOG เฉยๆอ่ะมันเลยราคาต่ำกว่าหน่อยนึง เพราะว่ามันไม่มีสิทธิ์ออกเสียง
ไม่มีออกเสียงเสียงราคาต่ำกว่า
อันนี้คือคลาสหุ้นที่แตกต่างกัน
อ๋อครับ
นะคะ คือในอเมริกายังมีอยู่ แต่ทีเนี้ยเมื่อสัก พักใหญ่ๆแล้วอ่ะ S&P 500อ่ะไม่ให้แยกแล้ว ไม่ให้แยกคลาสของหุ้นนะคะ S&P เนี่ยนะคะ Standard and Poor เนี่ย
ไปดูดิเบิร์กชัยมีสองอัน A กับ
ไม่ให้หุ้นใหม่
B ราคาต่างกันเยอะเลย
ที่ออกใหม่อ่ะนะคะที่ issue IPO ใหม่อ่ะแยกคลาส นะคะเพื่อไม่ให้มันซับซ้อนอ่ะ นะคะก็เขาก็เลยยกเลิกการแยกคลาสหุ้นแต่ว่าถ้าเรายังไปซื้อหุ้นอ่ะที่มันมีคลาสอ่ะที่ symbol มันต่างกันอ่ะให้รู้ว่ามันเป็นหุ้นที่แบบออกมานานแล้วอ่ะมันยังมีคลาสอยู่เขาไม่ได้ไปให้ไปยกเลิกแต่ว่าหุ้นใหม่ ไม่ให้แยกคลาสนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือคลาสของหุ้นนั่น ในไทยเนี่ย ไม่แน่ใจมีไหม
อืม อืม อืม
คือไม่ได้ซื้อมาสักพักแล้วเพราะว่าตอนนี้ในพอร์ตก็แดงจนไม่ไหวอยู่แล้ว
อืม
แดงจนแบบ <laughs> ไม่ได้เปิดดูสักพักใหญ่แล้ว
<laughs> มีแต่ M กับ MK อะอย่าซื้อผิดแล้วกัน
อะไรนะคะ
ไม่ลงเลยอะ
<laughs> ใช่
<laughs> เออผมเอาเท้าเลย
ใช่ไก่หน้าผากจริงทีเนี้ยมันก็เลยเป็นที่มานะคะของหุ้นเนาะนะคะ เราก็เลยจะมาเริ่มประเมินมูลค่าได้เลย
<laughs> อืม
นะคะ อันแรกเนี่ยเดี๋ยวเราจะเป็นตัวกระแสเงินสด อิสระหรือ Free Cash Flow ก่อนซึ่งกระแสเงินสดอิสระเนี่ยมันแบ่งเป็น2ตัวเนาะก็คือโมเดลแรก constant growth ก็คืออัตราการเติบโตแบบคงที่ constant คือคงที่เนาะนะคะGrowth ก็คือ เติบโตใช่ไหมคะ ถ้าเราตั้ง assumption ว่าหุ้นมันมีการเติบโตแบบคงที่เนี่ยเราใช้ constant growth แต่ถ้าเกิดว่า หุ้นของเราเนี่ยเราคิดว่ามันการเติบโตมันไม่คงที่อ่ะเราก็ใช้แบบที่สองก็คือ non constant growth เนอะนะคะไม่คงที่ ส่วน dividend เนี่ยเงินปันผลก็เหมือนกัน มันจะแบ่งเป็นเติบโตคงที่กับเติบโตแบบไม่คงที่นั่นเองนะคะ แล้วก็วิธีสุดท้ายก็คือ multiple หรือว่าวิธีสหสัมพัทธ์ซึ่งอันนี้เราอาจจะไม่ได้ลงลึกนะคะ ก็ เดี๋ยวตอนนี้ทุ่มครึ่งแล้ว เดี๋ยวต้องให้ไปพักก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อพี่เขารอเนาะนะคะ เขามีเวลากลับบ้านมีเวลาเก็บของก็เลยเดี๋ยวไปพักก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันนะคะ
ครับ โอเคต้องเอาโน้ตบุ๊กขึ้นไปฮะ
คิดว่าน่าจะสอนทันอยู่ งั้นเดี๋ยวค่อยเจอกันเนาะอีกสัก15 นาทีค่ะ
15 นาที
กลับมาทุ่ม45เหรอคะอาจารย์
ครับ เห็นในนี้เขาบอกว่าหุ้นไทยยังไม่ออกตั้งแต่ปี2535เป็น one share one vote ครับ มันก็คือไม่มีแบบ class A class B ใช่ครับ
ก็ดีแล้ว
มันมีบุริมสิทธิ์มีการอะไรพวกนี้แต่ว่าพอออกกฎหมายตั้งแต่ปี35เลยบอกว่า one share one vote โอ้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 ครับ